ใช้ Windows 11 ไม่ถนัด รู้สึกว่าใช้งานแล้วคอมหน่วงคอมช้า ให้เพื่อนๆใช้วิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นตามนี้ก่อนนะครับ วิธีแรกจะเป็นการปิดเอฟเฟกต์ลูกเล่นต่างๆใน Windows 11 นะครับ เนื่องจาก Windows 11 มีลูกเล่นที่มากกว่า Windows 10 หรือว่า Windows ก่อนๆนะครับทำให้เพื่อนๆที่เล่น Windows 11 ใหม่ๆนะครับไม่ค่อยชิน และรู้สึกว่าคอมหน่วงคอมช้านะครับ เราก็สามารถปิดเอฟเฟกต์เหล่านั้นเพื่อให้เราถนัดต่อการใช้งานคอมพิวเตอร์มากขึ้นนะครับ วิธีการปิดให้เรากดไปที่ปุ่มการค้นหานะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่า View Advanced System Setting นะครับ พิมพ์ตามนี้ได้เลย ก็หน้าตาของ View Advanced System Setting นะครับจะเป็นลักษณะนี้ กรณีที่หาไม่เจอนะครับ เราสามารถเข้าไปที่ Control Panel ได้นะครับ แต่ถ้าหาเจอแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ View Advanced System Setting เลย โอเคครับ จากนั้นตรงแถบด้านบน ให้เพื่อนๆมากด Advanced นะครับ และตรง Performance นะครับ ให้มากด Setting ตรงนี้เลย ตรง Visual Effect ตรงนี้นะครับ จะเป็นเอฟเฟกต่างๆ เอฟเฟกการแสดงผลแอนิเมชัน การแสดงเงาลูกเล่นต่างๆ ที่จะอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เราสามารถปิดตรงนี้ได้โดยการกดไปที่ Adjust for Best Performance ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการปิดทั้งหมดในส่วนของลูกเล่นและเอฟเฟกต่างๆนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับก็จะมีในส่วนของที่เราใช้งานจริง ๆ อยู่นะครับ ส่วนตัวผมแล้วนะครับจะมากดตรง Smooth Edge Off Screen Font ตรงนี้ถ้าเราปิดจะรู้สึกว่าฟอนต์หรือตัวหนังสือต่างๆ ในคอมพิวเตอร์เราจะดูยากนะครับ ตรงนี้แนะนำให้เปิดนะครับ ตัวที่2นะครับแนะนำให้เพื่อนๆมาเปิดตรงหัวข้อนี้นะครับก็สามารถกดตามได้เลยนะครับ หัวข้อนี้จะเป็นการแสดงผลรูปภาพในคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าเราปิดอยู่รูปภาพในคอมพิวเตอร์จะแสดงผลเป็นแบบนี้นะครับ เราจะไม่สามารถดูรูปภาพได้ แต่ในกรณีที่เรากดติ๊กถูกและเปิดตัวนี้นะครับ รูปภาพในคอมพิวเตอร์ก็จะแสดงผลเป็นลักษณะนี้ ส่วนตัวผมแล้วนะครับทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เปิดเอฟเฟกต์2ตัวนี้ จากนั้นกด Apply เลย จากนั้นกดโอเคนะครับ และกดโอเคตรงนี้เลย ครับผม ในส่วนนี้ก็จะเป็นการปิดเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่เรารู้สึกว่าจะทำให้เครื่องช้าเครื่องหน่วงนะครับ ต่อไปแนะนำให้เพื่อนๆมาปิดการใช้งานโปรแกรมใน Startup นะครับ ให้กดคลิกขวาไปที่ปุ่ม Start Windows นะครับ จากนั้นกด Setting ตรงแถบเมนูด้านซ้ายมือนะครับ ให้กดไปที่แอป และกดเมนู Startup นะครับ ตรงนี้เลย โอเคครับ ในส่วนของ Startup นะครับ จะเป็นโปรแกรมทั้งหมดที่จะรันและเปิดใช้งานทันทีที่เราเปิดคอมพิวเตอร์นะครับ แต่จริงๆ แล้วการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าเราเปิดโปรแกรมเท่าที่ใช้งานเท่านั้นนะครับ โปรแกรมไหนที่เรายังไม่ใช้งาน ก็อย่าเพิ่งเปิดดีกว่านะครับ ยิ่งเปิดโปรแกรมหรือว่ารันโปรแกรมที่ไม่ได้ใช้งานเยอะเท่าไหร่ ก็จะทำให้คอมพิวเตอร์ของเรานะครับทำงานมากขึ้นนะครับ ส่งผลทำให้การใช้งานคอมพิวเตอร์ของเรานะครับจะรู้สึกว่าคอมช้าคอมหน่วงนะครับ ในส่วนนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้งานโปรแกรมไหน แนะนำให้ปิดไปเลยนะครับสำหรับวิธีการปิดนะครับ ให้เพื่อนๆมาปิดสถานะที่เป็น on สำหรับโปรแกรมที่เพื่อนๆไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็ปิดไปได้เลย ส่วนตัวผมแล้วนะครับจะเปิดเฉพาะ Windows Security นะครับ ตัวนี้สำหรับความปลอดภัยในการใช้งานคอมพิวเตอร์ของเราเนาะก็ส่วนตัวผมเปิดตรงนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการปิดโปรแกรมที่อยู่ใน Startup นะครับ ต่อไปแนะนำให้เพื่อนๆนะครับมากดตรง Windows Update ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับในส่วนของข้างบน ถ้าคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆนะครับมีการอัปเดตใหม่ๆ แนะนำให้ทำการอัปเดตนะครับ โดยการกดไปที่สถานะปุ่มสีฟ้าข้างบนเลย สถานะก็จะมีดาวน์โหลด Check Now และในกรณีที่เราอัปเดตเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีปุ่มให้เรากด Restart ในลักษณะนี้นะครับ ก็ทำการอัปเดต Windows ให้เรียบร้อยนะครับ จุดนี้ก็มีส่วนทำให้คอมพิวเตอร์ของเรานะครับใช้งานได้เสถียรมากขึ้นนะครับ ก็เนื่องจาก Windows 11 มีให้เราใช้งานไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนาะ อาจจะมีบั๊กหรือว่ามีอะไรที่ไม่เสถียรในการใช้งาน Windows 11 ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ หากมีการอัปเดตใหม่ๆนะครับ ก็อาจจะมีส่วนช่วยให้คอมพิวเตอร์ของเราใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เห็นนะครับ กด Restart Now โอเคครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นในกรณีที่คอมช้าคอมหน่วงสำหรับการใช้งาน Windows 11 นะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปปรับกันดูได้นะครับ ได้ผลหรือว่าไม่ได้ผลยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ